สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็ได้นำวัตถุมงคลได้เวียนมารีวิวให้กับทุกท่านที่รักศรัทธาหรือว่าท่านใหม่ๆที่ได้เข้ามารับชมรีวิวนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เล่มนี้ก็ได้นำมารีวิวจะเป็นมีดยุคต้นหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ เป็นด้ามไม้ฝักไม้เก่าธรรมชาตินะคะ เก่าบ้านๆ ฝักรัดด้วยเส้นหวายนะคะ เล็กกระทัดรัด พกพาง่ายนะคะ พกพาสะดวก เฉพาะใบก็สามนิ้วกว่าๆ รวมด้ามฝักก็หกนิ้วกว่าๆ เล่มเล็กๆ พกพาสะดวก ใบมีดตอกลายน่องสิงห์ จานตรงกลันแน่นนะคะ ก็ได้นำเวียนมารีวิว ให้กับทุกท่านที่รักศรัทธา ในวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพ เก่าธรรมชาตินะคะ สนใจก็ทักทายเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ ทักเข้ามาได้เลยหรือแอดไลน์เข้ามาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิการนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง ไว้ด้วยนะคะ เฉพาะใบก็สามนิ้วกว่าๆยาวรวมด้ามและฝัก หกนิ้วกว่า รุจิการเครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ